เกมนี้ map ที่ชื่อว่า making meme tycoon ไม่ไอ้จริงยาวกว่านี้เลย ก็ผมก็เรียกสั้นแล้วกันว่า สร้างมีม ตอนนี้เราต้องหาบ้านให้เราอยู่ก่อนโอ้โห นี่ก็มีคนอยู่แล้ว มีหลังไหนมีคนอยู่ไหมเนี่ย โอเคกว่าหาเจอ เช้าที่อากาศสวยงามเลยกันมีรถผ่านด้วย แม่ นี่ใครอ่ะ นี่แม่เราอ่ะ เราลองเล่นในแพดดู แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่เช็ค ตึ๊บตึ๊บเล่นเล่นเล่น หรือว่านี่ดูมีป่ะ
With you, son, but it's time for me to go get some milk.
10 ปีต่อมา คือพ่อยอมรับเถอะ พ่อไม่ได้ไปซื้อนม พ่อทิ้งผมเลย ผมทำอะไรผิดพ่อ แม่ครับ ไม่ไปตามพ่อกลับมาเลย โอ้โห แม่กำลังเศร้าอยู่ แม่ครับไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมพาพ่อกลับมาได้ นี่ครับผมเห็นนี่อยู่ ซื้อพ่อกลับมา1 ล้านบาท สุดยอด ซึ่งอย่างแรกเราต้องไปสร้างมีมก่อนใช่ไหม เกมนี้ tycoon สร้างมีม มา มีส้วมด้วย มาได้เวลาทำมีมแล้ว ครับ ลองทำมีม เรียบร้อย โอเคตามแผนพอแล้วอ๋อมา เรียบร้อย ฉันได้มีมมาแล้ว โอ้ย ไม่ใช่จะทำเพิ่ม นี่อะไรอะ มองไม่เห็นมี <laughs> แมว ใช้ PC ของคุณ อัปโหลด ขอใส่มีมในห้าง ครับ โอเค เรียบร้อยได้ตังค์มา4 บาท มา experiment จ้างเพื่อนคุณ จ้างเพื่อน จ้างเพื่อน จ้างเพื่อนมาทำอะไร มาวาดมีมต่อ ก็จริงเห็น อ๋อ ถ้าเราเกี่ยวกับมันจะบอกกันไม่มีเท่าไหร่ ตอนนี้เรามี6โอ้จำกัด มีแบบอะไรอัปเกรดเน็ต speed เซอร์ อัปเกรด ad อัปเกรดโฆษณาเพื่อเอาเงินเยอะกว่านี้ อัปเกรดตอนไหนเพื่อใส่เยอะ งั้นเอานี่แล้วกัน Wi-Fi speed เร็วขึ้น ที่จริงอัปโหลดก็ <laughs> มันนานนะ โอเค อัพ Wi-Fi speed เพิ่มหน่อย มาทำมีมต่อ <laughs> มีคนพิมพ์ด้วย10 ปีแล้วที่คิดถึงพ่อ พ่อไปทำอะไรพ่อไปซื้อนมอะไรนาน10 ปีพ่อไม่ต้องโกหกหรอก พ่อทิ้งผม ผมทำอะไรผิดก็ไม่รู้พ่อมาทิ้งผม โอ้ย เฮ้ยเร็วขึ้นจริงนะ มีมาริโอด้วย โอเคอัปเกรด storage หน่อยให้มันใส่เยอะขึ้นเป็นเท่าไหร่ 5เทียบเกรดจริงเหรอยังง่ายอยู่เลย เดี๋ยว ทำไมเต็มแค่5นี่ฉันเสียเงินเพื่ออะไร เดี๋ยวจ้างเพื่อนมาแล้วเลย7 บาทโอเคป่ะ อ้าวได้10เหรอโอ้ยอย่างนี้ไปวาดเพิ่มดีกว่า เอ๊ะอันหนึ่ง อ๋อเราสามารถทิ้งได้แล้วก็ไม่บอกโอ้โห คือไม่บอกเลยไปแบบไม่ต้องไปเฝ้าก็ได้มาทิ้งโอ้โห วาดนานมากนะเนี่ย คือมีซื้อแบบให้วาดเร็วไหม จริงนะเนี่ยอยากแบบมีแบบ มีขายของวาดเร็วๆที่ไม่ใช่ Robux <laughs> ถ้าเข้า shop มันก็มีแต่ Robux Robux เออาก็ Robux ให้คนบ้านรวยเฮ้ย โอเคจ้างเพื่อนได้แล้ว ฮัลโหลเพื่อน จ้างรู้มาเหรอ อะไรอะ ตบ อ๋อวาดมีไม่โอเคเลย มาเดี๋ยวช่วยวาดด้วย อะไรนี่ซื้อโฆษณา ได้ตังค์เร็วๆโอเค เก็บหน่อยนะได้เท่าไหร่ได้3รู้ดิมัน จ้างเพื่อนเพิ่มต้อง23โอ้ อัปเกรด storage แล้วก็อัปโหลดเพิ่ม ได้12โอ้ เพิ่มน้อยจริง ได้เงินซื้อเน็ตเพิ่มหน่อยอัปโหลดเร็วๆ อ่ะ ครับ คือเพิ่มแค่นั้นไม่ต้องเพิ่มเอานึกว่าจะเพิ่มทีละ5แบบ5 10 15 20ไม่ใช่10ปุ๊บบวกเพิ่มอีก2น้อยไปไหม วาดมีไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เราวาดได้เหมือนแบบเป๊ะจะขนาดนั้นเลยเหรองงจริงเลย มีมินเนี่ยนด้วยคือเราวาดได้เหมือนมาก ว่าไปเพื่อน เราไม่ผมไม่จ้างเพื่อนเพิ่งนึก <laughs> ทำไมไม่เก็บไว้จ้างตังไว้จ้างเนี่ย มาจ้างคุณเพิ่มเลย นอกบ้านมีอะไรบ้าง มี 50K follower นี่คือต้องดูยังไงว่าเรามีเท่าไหร่ คือให้มันนั่งวาดก็ไม่ใช่คือทนก็ไม่ไหวหรอกคือมันนานเนี่ย โอเคเราจ้างเพื่อนเพิ่มได้แล้วมาเก็บหน่อย เฮ้ยใครบุกบ้านฉันมาทำอะไร จ้างเพื่อน เพิ่ม basement เหรอโอ้โหต้อง คือแค่นี้ไม่พออีกเหรอ อัพโหลดอุ้ย อะไร เสียงเพื่อน ทำอะไร <laughs> มันตบเขาทำไมเรา ก็คือช่วยกันอย่างนี้ได้เด้อแบบ คือตบทำไม <laughs> คือโทรใส่มันตบไปเพื่อเนี่ย ตบเพื่ออะไร วาด อุ้ยจะมาตายก็ไม่ไปตายข้างนอกเลยตกใจหมดสะดุ้งเนี่ย สะดุ้งหมดขยายห้อง จ้างเพื่อนเพิ่มอีกโอ้โห เฮ้ยอะไรหลับทำไม ปุ๊บ ตบ อ๋อ ตบเพื่อปลุกให้เขามาทำงานท่านจ้างพวกนายมาทำงานไม่ได้จ้างให้มานอน มาจ้างเพื่อนเพิ่ม โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลย จะได้ใครมาก็ไม่รู้เนี่ย นี่132จ้างเพื่อนเพิ่มแล้ว follower นี่ เพื่อเก้าอี้ตัวแค่นี้ follower แล้วเรารู้ยังไง follower เราเท่าไหร่เลย ไม่ต้องทำเมียแล้วเราให้เพื่อนทำโอ๊ยกระตกเอ้ยกระตกจริงเลย อ๋อ ตอนนี้ผมมี follower 1,300โอเครู้แล้วดูยังไง แล้วข้างบน 2K 300 โอเค โอ้ยกระตกอยู่นั่นแหละเกม โอ้ตับกระตก ปิดเพลงไว้ด้วยโอ้ยกระตุกอยู่นั่นแหละให้เพื่อนหลับสบายดีไหม สบายดีกันเหรองั้นเลียเราจะบอกนะ ตอนเราทำงานได้แล้วไม่งั้นข้าวปลาไม่ต้องกินเอาไหมตังค์ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาตังค์ไปซื้อข้าวหาหน่อยเถอะคือไม่เช้าจริงดิ คือมันตี 3ตลอดไม่ชงไม่เช้าเลยเวลาถูกแช่แข็งหรือไง โอ้ยเครื่องจะรับไม่ไหวแล้วเครื่องเล่นนานเครื่องมันกระตุกกับ frame rate มันตกแล้วเนี่ยเห็นพื้น โอ้โหดีนะไม่หายโอ้โหหายนี่คือกรี๊ดเลยเนี่ย เปลี่ยนคนด้วยเหรอ โอ้ยเสียงนี่ โอเค2,000แล้วซื้ออะไรได้บ้าง นี่ โซฟาใหม่ นี่ด้วย โอ้โห เหมือนรวยอ่ะอ๋อนี่ได้แล้ว1 จุดโอ้ กล่อง PC เล่น <laughs> มีจอแล้วหน้าจอเหมือนกันหมดเลยเนี่ย มีอะไรอีก เหมือนข้างนอกมันจะแบบ10 มือหลักหมื่นนะ ไม่ใช่หลักพัน เหลือ 3,000 โอเค แม่ครับ แม่เลิกเศร้าเถอะครับ เดี๋ยวผมก็พยายามนะครับ แม่ก็แบบลงไปช่วยผมเขียน memes สิ จะได้พาพ่อกลับมาได้ ดื่มชาหน่อยครับ จะได้เย็น ชาหรือกาแฟไม่รู้ <laughs> ชาหรือกาแฟเนี่ยยังไม่รู้เลยครับบนหัวเนี่ย ช่างมันเถอะ ดื่มชาหน่อยครับ จะได้ดีขึ้น Blood for mom อันนี้แปลว่าอะไรอะ ช่างมันเถอะ แม่ครับ ผมถามหน่อย ที่บ้านเรานี่ <laughs> ไม่มีห้องกินข้าวหรือว่าส้วม โอ้โห เสียงกรนดังข้างบนเลยเหรอ โอ้ 3,000 แล้ว โอเค ด้วยสิ คืออะไร เอาจริงมันแปลว่าอะไรนะ ผมไม่รู้นะ ไอ้คำ พี่ยุพุทธเนี่ย แม่ครับ ผมซื้อกระเป๋ามาฝากแม่ครับ แม่เลิกร้องไห้แล้วนะครับ ผมอุตส่าห์ซื้อกระเป๋ามา <laughs> จริงมันก็ไม่ใช้เงินนะ ใช้ follower แต่ว่าไปผมว่าน่าจะต้องเลิกแล้ว เดี๋ยวต่อ part 2แล้วกัน คือถ้าจบในคลิปเดียวมาซื้อนี่ไม่น่าไหวอะ แค่นี้ก็นานมาก เนี่ย นี่แล้วกันเป็นแบบอัปโหลดอันสุดท้ายแล้วเนี่ย นี่แหละ พออันนี้หมดปุ๊บ ผมก็ได้จบคลิปเลย หมดสักที โอเค มาเก็บ โอ้ย ได้น้อยนะ 20 เหมือนหมอกตอนออกเกมเข้าใหม่เหมือนมีไอ้ของมีเจงอยู่นะ มาซื้อหน่อย โอเค จ้างเพื่อนอีก 500 พอแล้วแหละ พอแล้ว โอเค รอบนี้พักก็ได้ ทุกคนพักได้แล้ว เราจะปิดคลิปแล้ว คดีว่าขอเก็บแล้วกัน ไว้ part 2จะได้มามีต่อ เอาล่ะทุกคน วันนี้ผมกับแม่ที่กำลังนั่งร้องไห้เรื่องพ่ออยู่นะครับ ต้องจบไปแค่นี้ก่อน ถ้าคุณอยากกดไลค์คลิปนี้เพื่อแบบปลอบใจแม่ให้พ่อกลับมาเร็ว 1 ไลค์เท่ากับคูณตังค์ให้มันเร็วๆหน่อย จะได้ซื้อพ่อกลับมาเร็ว <laughs> คือผมสงสัยทำไมซื้อตังค์เอาสามารถซื้อพ่อได้ ซื้อพ่อกลับมา ฮาว แม่ครับ แม่รู้เบอร์พ่อเปล่า ผมไม่ได้บอกพ่อแบบพ่อกลับมาได้แล้ว ซื้อนมไปอะไร 10 ปี โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า มี part 2ต่อแน่นอน